โอ้ กังหันหลานชาย บัดทีนี้เฮ็ดคนโยกใส่เด้อจ้ะเด้อนี่ โอ้ มีคนโยกด้วย สีเขียวๆ เนี่ย กังหันน้ำ กังหันน้ำ หลานชายเฮ็ด มีกระบอกน้ำเทนำ กังหันน้ำ มีคนโยก เฮ็ดคนโยกใส่พร้อม ฝีมือหลานชาย หลานชายนายช่าง นักประดิษฐ์เด้นี่ นักประดิษฐ์ใหญ่เด้นี่ ใหญ่ขึ้นมานี่จะต้องได้เป็นวิศวกรแน่ๆ เลยนี่ เก่งมากเลย ทำเองด้วย ทำเอง มักคักมักแน่ เฮ็ดตั้งแต่ปี 2 ปี 3 ปีพุ้น จะแม่นมักคัก มักจนเฮ็ดเป็น เฮ็ดกังหัน มีคนโยกพร้อม กังหันน้ำ มีกระบอกน้ำเทนำ โอ้ย เนาะ